สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ของโต ติงต๊อง Audio Event and Communication ครับ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับ เราจะกลับเข้าสู่เนื้อหาสิ่งที่เป็น Professional Audio หรืองานเสียงมืออาชีพเสียทีครับ คือความจริงแล้วเนี่ยผมเองก็เริ่มที่จะเอียนเรื่องของการจัดงานแต่งงานและข้อมูลแม่งเยอะมากครับทำเสร็จแล้วครับ เก็บไปฝันต่อครับอีกเป็นสัปดาห์ ดังนั้นครับรอบนี้ครับผมทำวิดีโอบล็อกอีกครั้งหนึ่งเป็นการสต็อกเนี่ยก็ต้องกลับเข้าสู่เรื่องของงานเสียงมืออาชีพเสียทีครับ <laughs> ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับผมจะต้องขอเท้าความย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้นปี หกสาม มาจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือช่วงธันวาคม ผมได้รับจ็อบปรับจูนระบบเสียงให้กับลูกค้ากลุ่มต่างๆ มาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ งาน เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ช่างหัวมันเถอะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงครับคำขอหรือ Request ของลูกค้าในการปรับจูนระบบเสียงผมสาบานได้เลยครับ ด้วยเกียรติของลูกเสือครับ มันมีสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เกือบ สามร้อย งาน แต่ว่าผมปัดทิ้งครับไปซะเยอะเกินครึ่งด้วยซ้ำครับ นั่นเป็นเพราะว่าพอเราถามรายละเอียดเราถามความคาดหวังของเขาแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าสิ่งที่เราทำจะไม่สามารถตอบโจทย์ของพวกเขาเหล่านั้นได้ เพราะพวกเขาเหล่านั้นเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการปรับจูนระบบเสียงครับ และผมจะเอาความเข้าใจผิดยอดฮิตมาคุยให้คุณฟังกันในวิดีโอบล็อกตอนนี้นั่นเองเริ่มกันเลยครับ ความเข้าใจผิดแรกเนี่ยครับผมบอกเลยครับว่ามันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าระบบเสียงของคุณติดตั้งถาวรครับ แต่ถ้ามันติดตั้งไม่ถาวร หรือมันสามารถขยายสเกลหรือลดสเกลลงมาได้ ความเข้าใจผิดนี้เข้าใจผิดกันจริงๆครับ คนที่เข้าใจผิดเรื่องนี้มากที่สุดก็คือผู้ที่เป็นผู้ประกอบการเครื่องเสียงให้เช่า เอาเครื่องเสียงไปติดตั้งในงานนี้เสร็จปุ๊บเก็บกลับครับ แล้วก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งปัญหาที่เกิดมันคืออย่างนี้ครับ สมมุติว่าเวลาที่คุณไปติดตั้งในห้องจัดเลี้ยง คุณแขวนลำโพงตู้กลางแหลมของคุณสูงกว่าพื้นดินเท่าไหร่ ตู้ซับวางพื้น พอคุณไปอีกงานหนึ่ง คุณขยับนั่งร้านขึ้นไปอีกท่อนหนึ่ง หรือว่าคุณยกขึ้นไปความสูงไม่เท่ากัน คำถามคือว่าในจุดที่คุณต้องการให้เสียงมันดีที่สุดหรือ sweet spot เนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์เท่าเดิมไหมครับ นี่เรายังไม่พูดถึงตัวแปรอะคูสติกสถานที่หรืออื่นๆเลยนะ เราคุยแค่เรื่องของการจัดตำแหน่งการวางอุปกรณ์เท่านั้น หรือในบางครั้งครับ ผมจูนระบบให้คุณแล้วครับ สมมุติว่ามีตู้ mid high อยู่ สี่ ใบ มี sub อยู่ แปด ใบต่อข้าง ผมจูนออกมาคุณได้ target curve คุณได้เสียงที่คุณต้องการแล้ว แต่พอเวลาคุณย้ายไปรับงานที่อื่นครับ เฮ้ย ฉันเนี่ยอยากได้ระบบที่มันเล็กลงว่ะแต่อยากได้ sub เหมือนเดิมอยากให้มันบึ้บบึ้บเหมือนเดิมทำยังไงเอาตู้ sub ไปปริมาณเดิมแต่ลด mid high ลงปัญหาคือความชัดเจนของกลางแหลมมันก็หายไปครับ เห็นปัญหาแล้วใช่ไหมครับการที่ปรับจูนระบบเสียงแล้วต้องการให้ได้ผลลัพธ์คงที่เนี่ยระบบจะต้องถูกติดตั้งถาวรอยู่กับที่หรือไม่อย่างนั้นครับจะต้องไม่มีการเพิ่มสเกลหรือลดสเกลลงนั่นเอง ทีนี้เนี่ยครับวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือทำ preset ลำโพงขึ้นมาให้เป็น preset กลางครับแล้วยังต้องอาศัยความสามารถของคนควบคุมระบบในการจูนช่วงท้ายด้วยนั่นเอง ผมชอบใช้คำนี้ครับเป็ดกลายเป็นหงส์เนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะแขวะแฟนลิเวอร์พูลนะฮะคือเรื่องของเป็ดกลายเป็นหงส์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับระบบเสียงหลายคนมีความเชื่อครับว่าอุปกรณ์ที่ฉันมีเนี่ยเสียงมันเหี้ยมากไปจ้างคนจูนระบบเสียงที่มีความเก่งกาจมีราคาค่าตัวสูงมาจูนให้เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นมาเองคุณคาดหวังเอาไว้ซะสวยหรูเลยครับแต่ความจริงมันไม่ใช่ครับคือการปรับจูนระบบเสียงเนี่ยแท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ผมเอาไมโครโฟนไปจ่อลำโพงใช้ซอฟต์แวร์อย่าง Smart หรือ Sys ทู เนี่ยตีขึ้นมาแล้วก็หา crossover หา limiter alignment คร่าวๆให้มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นจริงๆครับคือการปรับจูนระบบเสียงเนี่ยมันต้องเริ่มมาจากอุปกรณ์ซึ่งเป็นฮาร์ดแวร์ที่ได้รับการออกแบบมาอย่างรัดกุมครับออกแบบมาอย่างสมเหตุสมผลก่อนแล้วก็ค่อยมีการติดตั้งที่สมเหตุสมผลเช่นว่าการแขวนมุมก้มเงยเป็นอย่างไรหรือพูดถึงเรื่องของวัตต์ที่จ่ายเข้าไปเป็นอย่างไรมีความดังมากพอหรือไม่ตู้ sub ดอกกับตู้เนี่ยถูกจูนมาให้มีความถี่ resonance อยู่ในจุดที่ต้องการหรือไม่แล้วหลังจากนั้นครับค่อยเป็นการเอาไมค์ไปจ่อวัดออกมาแล้วก็เขี่ยให้มันใช้งานได้ครับสำหรับผมเนี่ยครับระบบเสียงเนี่ยเหมือนกับการที่คุณเอาของครับอุปกรณ์ต่างๆมาถมขึ้นไปเป็นกองพะเนินเทินทึกแล้วคุณค่อยหาทางให้มันทำงานใกล้เคียงกันเป็นระบบระบบเดียวได้นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยครับถ้าเกิดว่าฝั่งฮาร์ดแวร์ของคุณเนี่ยมันเหี้ยคุณจ้างคนจูนระบบเสียงที่เก่งกาจขนาดไหนเข้ามามันก็ไม่ได้ดีแบบพลิกมือได้หรอกครับ เราต้องเข้าใจกันก่อนครับว่าการ alignment เนี่ยแปลว่าอะไร alignment คือการต่อแถวครับหรือเรียงแถวครับหรือจัดเรียงครับสำหรับงานระบบเสียงเนี่ยก็คือเป็นการทำให้เสียงจากแหล่งกำเนิดซึ่งอยู่ต่างตำแหน่งกันมาถึงในบริเวณใดๆเท่ากันหรือใกล้เคียงกันที่สุดนั่นเองดังนั้นครับการ alignment ตรงนี้เนี่ยก็คือการจัดตำแหน่งระหว่าง mid high กับ sub ลำโพง delay กับลำโพง พี เอ ลำโพง front fill กับลำโพง main เป็นต้นเพื่อให้จุดใดๆที่เราต้องการเนี่ยมันมาถึงพร้อมๆกันหรือใกล้เคียงกันพอดีนั่นเองครับนี่ผมย้ำครั้งที่สองแล้วนะแต่การ tuning อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ครับในความเข้าใจผิดก่อนหน้า มันมีอะไรเยอะกว่านี้มากครับ คือไอ้คำว่าเสียงดีเนี่ยสำหรับผมในฐานะที่ผมเป็นคนจูนระบบเสียงอยู่แล้วนะฮะผมบอกเลยครับว่าเป็นจุดมุ่งหมายรองครับจุดมุ่งหมายหลักก็คือการทำให้อุปกรณ์ระบบเสียงของคุณทำงานร่วมกันได้อย่างปลอดภัยก่อนนะครับอย่างปลอดภัยก่อนเป็นอันดับแรกดังนั้นครับตู้ลำโพงแต่ละใบครับจะต้องถูกแบ่งจุดตัด crossover ให้เหมาะสมครับที่จะทำให้ดอกลำโพงในนั้นทำงานได้โดยที่ไม่แบกภาระกันมากจนเกินไปนี่คืออันดับแรกสุดก่อนครับ อันดับที่สองครับจะต้องมีกระบวนการในการป้องกันไม่ให้ลำโพงขาดในกรณีที่แอมกับลำโพงสัมพันธ์กันนะฮะคือต้องป้องกันไม่ให้ลำโพงขาดหรือเกิดความเสียหายกับฮาร์ดแวร์แล้วหลังจากนั้นครับเราค่อยมาใส่ใจในส่วนของคุณภาพเสียงครับ เคยได้ยินที่เขาพูดกันไหมครับเสียงดังและดีแทบจะเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้แต่แม่งแพงมากถูกต้องครับระบบเสียงส่วนใหญ่เนี่ยครับที่คุณจะต้องอาศัยคนอื่นเข้ามาจูนระบบให้เนี่ย มักจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ดังไปเลยก็ต้องเสียงดีไปเลยมันแทบจะไปด้วยกันไม่ได้คนจูนระบบจะต้อง compromise ครับทำให้มันอยู่ในจุดที่ยอมรับได้ทั้งคู่ยอมมีคุณภาพเสียงที่สูงขึ้นบ้างนิดนึงแต่ลดความทนทานของระบบลงหรือลดขีดจำกัดของระบบลงหรือว่าคุณเพิ่มขีดจำกัดของระบบให้มากขึ้นเพราะคุณต้องการความดังสูงสุดอันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าคุณจะบอกกับคนจูนอย่างไรเลยครับแต่ว่าจะให้มันไปเท่าๆกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เนี่ยกรุณาไปซื้อของแพงที่เขามี preset มาให้คุณแล้วครับอันนั้นชัวร์ที่สุดครับ การปรับจูนระบบเสียงแน่นอนล่ะครับว่าจะทำให้ตู้ sub เนี่ยมันฟังแล้วอาจจะมี attack แน่นอกมากขึ้นอาจจะคมชัดมากขึ้นก็จริงแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณเช็คครับก็คือลองเอา amplifier ครับต่อตรงไปที่ตู้ sub ของคุณก่อนครับแล้วลองเปิดเพลงอะไรก็ได้ที่มีเบสหนักๆถ้าเกิดว่าตู้ sub ของคุณเมื่อต่อตรงโดยที่ไม่ผ่านอะไรเลยเปิดเพลงเข้าไปแล้วเบสมันยังไม่กระแทกหน้าอกคุณให้ผมทำให้ตายมันก็ไม่กระแทกหน้าอกคุณอยู่ดีครับมันอยู่ที่การออกแบบตู้ครับมันอยู่ที่การเลือกใช้ดอกครับถ้าเกิดว่าดอกและตู้ไม่สัมพันธ์กันหรือความถี่ resonance เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณต้องการให้มันอยู่หรือมันไม่อยู่ในจุดที่คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันจะสร้างรสสัมผัสที่ดีกระแทกหน้าอกอย่างที่คุณต้องการได้ให้ตายยังไงครับคนที่มาปรับจูนระบบเสียงให้คุณเขาก็ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรให้คุณได้ครับเขาก็ทำได้แค่ทำให้ตู้ sub ทำงานอย่างปลอดภัยตู้ mid high ทำงานอย่างปลอดภัยแต่มันก็ไม่กระแทกหน้าอกมันก็ไม่สะใจอย่างที่คุณต้องการอยู่ดีดังนั้นครับวิธีแก้ที่เหมาะสมที่สุดครับไม่ใช่การจ้างคนมาจูนระบบแต่คุณควรเปลี่ยนลำโพงครับ เรื่องของ เอฟ ไอ อาร์ เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมถูกตำหนิซึ่งหน้าหรือลับหลังมานับต่อนับแล้วครับ นั่นเป็นเพราะว่า เอฟ ไอ อาร์ เนี่ยในช่วงเวลานี้มันเป็นเทรนด์ของพวกคุณหลายๆคน มันเหมือนกับเป็นเครื่องมือจากพระเจ้าที่จะทำให้ลำโพงของคุณเสียงดีขึ้นมาได้ แต่เราต้องทำความเข้าใจ เอฟ ไอ อาร์ คร่าวๆก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยครับก็คือ เอฟ ไอ อาร์ เนี่ยมันจะไปจัดการกับภาวะที่ไม่เป็นอุดมคติของลำโพงครับ ลำโพงแต่ละดอกที่อยู่ในตู้เดียวกันหรือต่างตู้กันเนี่ยมันสร้างความถี่แต่ละความถี่ออกมาได้ไม่พร้อมกันครับ หรือพูดง่ายๆครับ หัวของลูกคลื่นแต่ละความถี่ไม่ได้ออกมาพร้อมกันในลำโพงแต่ละดอกซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยหน้าที่ของ เอฟ ไอ อาร์ ก็คือมันก็จะไปหน่วงครับทำให้มันออกพร้อมกัน หน่วงตัวที่ออกเร็วกว่า หรือที่มันอยู่ใกล้ความถี่ resonance ของดอกลำโพงต่างๆ มากกว่า ให้รอชาวบ้านเขาครับ ทีนี้ครับหลายคนฟังแล้วก็ยังงงครับว่าเออแล้วมันทำให้เสียงดีขึ้นอย่างไร คือ เอฟ ไอ อาร์ เนี่ยครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงออกจากลำโพงใกล้เคียงกับเสียงสดมากขึ้น หรือมันอาจจะทำให้ลำโพงเนี่ยมี color ที่ลดน้อยลงครับ เช่นว่าอย่างบางครั้งเนี่ยคุณไปฟังดนตรีสดครับ ที่ยังไม่มีเครื่องเสียง เจอมือกลองกำลังรัวกลองอยู่เลยครับ แล้วก็รัวเครื่องทองเหลืองอย่างฉาบแฉแหดไรอะไรอย่างเงี้ยไชน่าอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าไอ้เสียงพวกเครื่องเคาะเหล่านั้นเนี่ยมันมีความกังวานครับ แต่พอคุณเอาลำโพงขยายเสียงมาใช้จ่อไมค์ลงไป คุณได้แค่ลูกอุบอับอุบอับอุบอับ แต่ความกังวานเหล่านั้นมันหายไป ก็นั่นแหละครับ เอฟ ไอ อาร์ จะช่วยเรื่องของความกังวานมากกว่าเรื่องของ frequency response ครับ แต่ว่าเรื่องความกังวานดังกล่าวเนี่ยถามว่าจะทำให้เครื่องเสียงของคุณเนี่ยเสียงดีขึ้นทันทีเลยไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ มันก็แค่ตอบสนองใกล้เคียงกับที่หูเราได้ยินมากขึ้นครับ แล้วก็มันก็จะทำให้มีความกังวานมีมิติมากขึ้นสำหรับผมมันคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายครับ ถ้าตู้ลำโพงของคุณถูกออกแบบมาอย่างดีเยี่ยมแล้ว เอฟ ไอ อาร์ ไม่จำเป็นต้องใช้เลยด้วยซ้ำเรื่องของ Cardioid Sub เนี่ยมันก็เป็นเทรนด์ในปัจจุบันเช่นเดียวกัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วครับ ผมไม่ทำ Cardioid Sub ให้ลูกค้าถ้าผมมองว่ามันไม่จำเป็นครับ เอาอย่างนี้เลยครับ Cardioid Sub เนี่ยมันถูกแล้วครับ มันจะทำให้เสียงเบสเนี่ยไม่รั่วกลับขึ้นมาบนเวที ไม่รั่วไปจนกระทบกับผนังที่อยู่ด้านหลังเวที แล้วย้อนกลับมาหักล้างกันที่ด้านหน้าทำให้คนฟังเนี่ยได้ยินเสียงเบสที่มันมีความกระชับ มีลูกมากขึ้น ถูกต้องครับผมเห็นด้วยทุกประการครับ แต่ว่าการทำ Cardioid Sub เนี่ยให้คงความกระชับเท่าเดิมเนี่ยมันจะทำได้เพียงแค่แบบเดียวเท่านั้นนั่นก็คือแบบ End-Fire คุณต้องเอาตู้ sub เนี่ยมาวางซ้อนกันครับ ขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้าไปอีกกี่ใบกี่ใบกี่ใบจนกระทั่งคุณได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ปัญหาคือว่ามันไม่ make sense ครับสำหรับสถานประกอบการที่เน้นจำนวนที่นั่ง หรือเน้นจำนวนคนดู เพราะมันเปลืองที่ครับ ถ้าเกิดเป็นงานแสดงกลางแจ้งอะไรแบบนี้เนี่ยผมเห็นด้วยเลยครับ คุณจะให้ผมจูนผมจูนให้คุณได้ทันทีครับ แต่ถ้าเป็นร้านผับบาร์รีสอร์ทร้านอาหารสถานจัดการประชุมโรงละคร ไม่ work ครับ ถ้าเกิดว่ามันทำให้ที่นั่งหายไปเยอะ เจ้าของสถานที่ก็ได้กำไรน้อยลงมันไม่ make sense อย่างที่สองครับก็คือในหลายกรณีครับเรายังต้องอาศัยการรั่วย้อนกลับมาของตู้ sub บนเวทีอยู่ครับ อาทิเราเป็นผับเป็นบาร์รีสอร์ทเวทีค่อนข้างเล็กครับ มือกลองกำลังตีกลองอยู่เราไม่มีที่มากพอที่จะวางซับวูเฟอร์เป็นมอนิเตอร์ให้มือกลองได้ พอเขาเหยียบกระเดื่องเนี่ยเบสมันไม่มา ถ้าเกิดว่าคุณไปทำ cardioid sub แล้วเนี่ยเขาก็เหยียบปุ๊บเขาก็ไม่รู้สึกว่ามันมา ระบบมอนิเตอร์สำหรับมือกลองก็จะเละไป เช่นเดียวกับเบสครับ ดีดสายเส้นแรกสายเส้น สอง ถ้าเกิดว่าดีดแล้วเนี่ยมันไม่มาเพราะตู้มอนิเตอร์เนี่ยมันไซส์แค่ สิบสอง หรือ สิบห้า นิ้ว โน้ตตัวต่ำมันไม่ค่อยออก ถ้ามันไม่มีเสียงย้อนกลับมาจากตู้ sub ที่เป็น พี เอ มันก็ดีดเล่นไม่ได้ครับ เช่นเดียวกันครับ มันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวพอสมควรเลยนะ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมผมจึงไม่ทำ cardioid sub ในทุกการร้องขอของลูกค้า เพราะทำแล้วเรารู้ว่าเดี๋ยวในตอนท้ายเราต้องกลับมาแก้อยู่ดี ไอ้เรื่องของการซื้อของเพิ่มเนี่ยผมต้องบอกเลยครับว่า มันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความสามารถของคนจูนระบบนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างได้ง่ายเลยครับ คือเรื่องของ cardioid sub เนี่ยแหละอะหรือว่าพวกเป็น steering array ก็ได้ที่เราจะตั้งลำโพงหลาย ๆ ใบ แล้วก็ทำให้มันก้มเงยได้จากซอฟต์แวร์นะฮะ ทีนี้เนี่ยไอการที่เราจะทำ cardioid sub หรือ steering array ได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องอาศัยระบบที่มีการหน่วงเวลาแยกจากกันครับ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าระบบของคุณดั้งเดิมทีไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำแบบนั้น คุณก็ต้องซื้อของเพิ่มอยู่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส พี หรือว่าอาจจะเป็น Amp Channel เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็มีการหน่วงเวลาไม่เท่ากัน มันยังไงก็ต้องซื้อครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณเคยไปเจอคนจูนระบบที่เขาเก่งมากเลยเนี่ย delay เนี่ยใน ดี เอส พี มีไม่พอเขาใช้จากมิกเซอร์เลย ตรงที่มัน send out ออกมาเนี่ยก็ใส่ delay ลงไปเลยจากในมิกเซอร์มันก็ใช้งานได้เหมือนกันคำตอบก็คือใช่ครับ แต่ผมไม่ทำครับ ฝั่งของงาน tuning เนี่ยเป็นฝั่งของวิทยาศาสตร์ ฝั่งของวิทยาศาสตร์เนี่ยควรจะอยู่ในจุดที่ฝั่งศิลปะไม่สามารถเข้าไปปรับได้ เพราะมันคือเรื่องของความปลอดภัยและผลลัพธ์ของระบบนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยด้วย logic ของคนทำ tuning เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอะไรก็ตามครับที่ไม่ใช่ฝั่งศิลปะ ต้องนำมาทำนอกมิกเซอร์เท่านั้นครับ จะไม่เอาเข้าไปทำในมิกเซอร์เป็นอันขาด ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเป็นคนคุมระบบเอง แล้วคุณรู้ว่าตัวคุณกำลังทำอะไรอยู่ ไม่อย่างนั้นไม่จบหรอกครับ ถ้าเกิดอยู่ดีๆเนี่ย Sound Engineer เปลี่ยนคนเป็นฟรีแลนซ์จากที่ไหนมาผมไม่ทราบ เปิดเข้าไปดูใน Mix Send ของคุณครับ เอ้ยทำไมอันนี้มันมี delay ว่าปิด delay สิ เอ้ยทำไมอันนี้มันกลับขั้วอยู่วะ ปิดกลับขั้วสิ ชิบหายทั้งระบบไหมล่ะครับ คือจะจูนให้คุณขยายระบบได้ หรือว่าให้คุณลดระบบได้เนี่ย มันก็ทำได้ทั้งนั้นครับ คือเวลาที่ผมจูนเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปคือผมเน้นความปลอดภัยของอุปกรณ์เป็นสำคัญ ดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเพิ่มส่วนประกอบของอุปกรณ์ใดมากกว่าเดิม คุณจะเพิ่มตู้ sub หรือคุณจะเพิ่ม mid high คุณถีบให้ตายตู้คุณก็ไม่ขาดครับแต่ว่าเสียงที่ออกมามันจะเป็นอย่างไรอันนั้นก็ต้องแล้วแต่กรณีเลย คือตามปกติแล้วเนี่ยครับเวลาที่คุณคิดจะเพิ่มหรือลดระบบเนี่ยผมจะบอกเลยครับว่าให้ทำเป็นอัตราส่วนครับ สมมุติว่าในเซตเดิมที่เราเซตไว้คือ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่ง mid high หนึ่ง sub เวลาที่คุณเพิ่มคุณก็ควรจะเพิ่มหนึ่ง mid high หนึ่ง sub หนึ่ง mid high หนึ่ง sub หนึ่ง mid high หนึ่ง sub ขึ้นไปเรื่อยๆ ให้คงอัตราส่วนเอาไว้นั่นเองครับ หรืออาจจะเป็นหนึ่ง mid high สอง sub ก็เป็นหนึ่ง mid high สอง sub สอง sub สองขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่ามันยังจะสามารถทำให้คุณได้ผลลัพธ์ที่เป็นเหมือนเดิม ตามที่ preset เราตั้งเอาไว้ และที่สำคัญครับ คุณไม่ต้องมานั่งแต่ง อี คิว หรือรีดระบบอะไรมากมายนัก ให้มันได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการนั่นเอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเดิมอยู่เพียงแค่คุณ double กำลังที่คุณส่งออกไปเท่านั้นเอง สำหรับความเข้าใจผิดสุดท้ายนี้ครับ ผมต้องบอกเลยครับว่ากระบวนการในการหน่วงเวลาเนี่ยหรือการหา delay เนี่ยมันคือเรื่องของ alignment ใช่ไหมครับคำว่า alignment ในที่นี้เนี่ยก็คือคุณก็ต้องตั้งเครื่องวัดอะไรสักอย่างในจุดหนึ่ง แล้วคุณทำให้เสียงจากแหล่งกำเนิดซึ่งมันอยู่คนละที่กันมาถึงพร้อมๆกันใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยครับเวลาที่คุณขยับตำแหน่ง ระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดทั้งสองเนี่ยมันก็ไม่ได้สัมพันธ์กัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มใช่ปะเอออย่างบางทีคุณแขวนตู้ sub อยู่พื้น คุณเดินเข้าไปใกล้ตู้ sub คุณใกล้ตู้ sub มากกว่าแต่ระยะที่มันอยู่กับ mid high มันก็จะห่างมากกว่าตามอัตราส่วน มันก็จะไม่สามารถทำให้การ alignment เนี่ยสมบูรณ์หรือว่ามาพร้อมกันทุกบริเวณได้ครับ เว้นเสียแต่ว่าคุณจะทำให้ลำโพงของคุณเนี่ยมาจากจุดจุดเดียวกันมุมมุมเดียวกันนั่นคือสาเหตุว่าทำไม System Engineer หลายคนในงานแสดงสดมืออาชีพจึงตัดสินใจแขวนตู้ sub พร้อมกับตู้ mid high แม่งเลยนั่นเองครับเคลียร์นะครับ ถ้ามันยังแยกกันอยู่เนี่ย alignment ทำให้ตายยังไง มันก็ไม่มีทางมาเท่ากันและสร้างความรู้สึกหรือประสบการณ์เดียวกันได้ทุกบริเวณหรอกครับ จบแล้วครับสำหรับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการปรับจูนระบบเสียง ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเริ่มรู้แล้วว่าทำไมผมจึงไม่รับงาน ทั้งที่ว่ามันก็มีโอกาสอยู่ตรงหน้า เพราะว่าถ้าเกิดผมรับไปแล้ว ผมรู้ดีครับว่าความต้องการของใครหลาย ๆ คนจะไม่ได้รับการตอบสนองนั่นเอง และในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับผมได้ชี้แจงทั้งหมดในมุมมองของวิทยาศาสตร์แล้ว หวังว่าจะเคลียร์กันนะครับ สวัสดีครับ